สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม เรากลับมาติดตามรับชมความมันกันต่อนะครับ คลิปนี้เก็บตกหลังจากที่ รถแบคโฮ นะครับ แบคโฮของเสี่ยพันธุ์ ดึงรถเกี่ยวข้าวขึ้นจากโลม ชนิดที่แบบว่า ถูกอกถูกใจพระเดชพระคุณเลยครับ ที่อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ตอนนี้กองเชียร์ก็ทยอยกันกลับแล้วครับผม โอ้กองเชียร์เอาสลิงมาด้วย นี่เอาสลิงมาด้วยป่ะครับ <laughs> สุดยอดเลย อ่ะต่อไปเสี่ยพันธุ์นะครับจะขึ้นเทรลเลอร์ครับ โกเปโก้ SK 120เสี่ยพันธุ์จากบ้านหนองแสงแคนดงครับ ภารกิจกู้รถเกี่ยวข้าวสมคิดการช่าง นะครับสมคิดการช่างนี่มาจากจังหวัดเพชรบุรี มาเกี่ยวข้าวที่อำเภอแคนดง แต่ว่าพลาดท่าติดลมนะครับ ในที่ลุ่ม ข้างทางเลยครับข้างถนนสาย แคนดงคูเมืองนะครับออกจากตัวอำเภอแคนดงมาประมาณ2 กิโลเท่านั้นเอง หรืออาจจะไม่ถึง โอ้โห เทรลเลอร์ไหลเทรลเลอร์ไหล ลื่นครับลื่นเมื่อสักครู่ เสี่ยพันธุ์ครับ ลุยเองเลย เรียบร้อยครับ ปลอดภัย นี่ครับรถเกี่ยวอีกคันที่จะมาดึงช่วย แต่ว่ายังไม่ทันได้ลงเทรลเลอร์ครับ เสียพันกระชากขึ้นก่อนเลย สมคิดการช่าง ส่วนเจ้าสมคิดการช่างครับ เดี๋ยวก็จะขึ้นเทรลเลอร์ตามออกไปนะครับ ตอนนี้ยังอยู่ข้างล่างอยู่ ครับ ขึ้นหน้ารถแล้ว ไปกลับรถครับ
ช่องยังนะลืมเลย
ตี๋เล็กสายมัน
ตี๋เล็กสายมัน
ครับผม เสียพันครับ เดินทางกลับค่ายแล้วครับ โชคดีมีชัยเดินทางปลอดภัยครับผม ไปแล้ว เจ๊น้อยตามไปด้วย ครับโชคดีครับ
อันนี้เมียเสียพันเหมือน
แมน เจ๊น้อย
เจ๊น้อย ซื้อหน่อยที่แบบ ซื้อหน่อยใจ
เมื่อกี้ค่าเสียหายเท่าไหร่นะเจ๊
โอ้นั่น
ไม่รู้อ่ะ
ค่าแรง
ไม่ไหนเมื่อกี้ ไม่เอาให้เขาจ่ายค่าไม่ครูไปเองเลย
ขอให้เจ้าของนารับผิดชอบอ๋อ
ใช่
โอ้ดีด้วยนี่
ของนาเขาจ่าย
โอ้นี่ครับฤดูกาลปี64นี่ตั้งแต่ไป ถ่ายทำมานี่เพิ่งเจอเจ้านี้นะครับเจ้าของนารับผิดชอบเองเลย ก็เป็นหน้าที่ของเจ้าของนาครับ
ไม่รับผิดชอบยังไงเนาะ
รถแบคโฮ
ไม่เจ้าของหอดบ่มาบอกมายังเนาะลงไปเลยเนาะ อย่าไปว่าไปโทษว่า ผู้ผีตายเห็ดเนาะเห็นจังไหนผีตายแล้วจะบอกได้ยังไงเนาะนวลล่ะคนอยู่ต้องบอกเนี่ย
<laughs> โทษผีอีก
วันนี้วันพระเขาบอกถึงเมื่อ
โทษ
ไม่คนอยู่ต้องบอกไม่ให้ผีบอกยังไง พี่ต้องบอกทางสิ บอกว่าตรงนี้มันเป็นบ่อนะมันเคยไม่มีรถเกี่ยวลงนะมีแต่คูโบต้าลง
แต่บัตรรถเราทำไมไม่เห็นมาล่ะ
มันก็ได้ไม่จะไม่ได้ลงไอ้นี่อะไรโอ้
ก็ลืมทางแล้วมั้ง
<laughs> โทษผีบ่พี่
ไปโทษผีนะ
<laughs>
ว่าผีบุงเรียงไปโทษผี
ต้องโทษเจ้าของนาครับที่ไม่บอกครับผม
โอ้เจ้าของหน้าตัวหนอมาเบิ่ง
เพราะว่า
เจ้าของนาก็ไม่มานะมาแต่หลานหลานก็ไม่รู้เรื่อง
<laughs>
แล้วจะลงทำไม
ฮะ
แล้วจะลงเกี่ยวทำไม
ก็หลานมันว่าไม่ลงเลยไม่เป็นไรหรอก
หลานแกคนไหนผู้ชายบอก
ไอ้ผู้ชายที่พูดเบอร์ยังไงดอกไอ้
เมื่อกี้น่ะ
เสื้อสีขาวบอก
ใช่มันเลย
อ๋อแกบอกผมอยู่ ตอนที่รถขึ้นแล้วนะ
อ่า
แกบอกว่า
ไอ้นี่
ตอนไถรถเกี่ยวเอ้ยรถไถก็ติด
น่ะ
<laughs> ตรงนี้เลย
เห็นไหม เวลารถติดแล้วมาพูด
รถไถก็ติดแล้วไม่บอกอุบ
นี่จะพูดอะไรนี่คน
อ่า
มาเต็มถนนนะไม่มีคนบอกเลยว่านานี้ไม่มีคนเกี่ยวมันเคยเป็นสระเก่านี่พอ
อ่า
โอ้
จะติดปั๊บ ประวัติมายาวเลยสระเก่าบ้างไอ้มีแต่
อ๋อ
ขนาดรถไถยังจมมันเป็นไรเราไม่
คนเกี่ยวมือบ้างอะไรบ้าง
สรุ
จม
ปว่ามันเป็นอะไรพี่
นะ
สรุปว่ามันโกหกเรา
เอาเท่าที่ พี่เข้าใจว่าตรงที่เราติดหล่มเมื่อสักครู่นี้
สรุปว่า ติดก็ช่างมันจะให้เราเกี่ยวให้มันเสร็จให้หมดไม่รู้ติดถ้าไม่ติดก็ดวงดีไป
ไม่ใช่สรุปว่ามันเป็นพื้นที่นะมันเป็นยังไง
สรุปมัน เป็นบ่อเก่า
ไม่
บ่อเก่า
มันเป็นบ่อเก่าเป็นทางน้ำไหลลงมาแล้ว
อ๋อแล้วทีนี้เขากบทำนา
เขา กบทำนา
ใช่เขาไม่บอก
กบทำนาไม่พอไปขุดเผาถ่านตรงนั้นอีก
ขุดมามีแต่ก้นถ่าน
อ๋อเตาถ่าน
ขุดมามีแต่ถ่านเลยเนี่ยข้างล่างอ่ะ
เออ
อ๋อ
มีแต่ถ่านข้างล่างอ่ะดำเลย ไม่บอกอุบจะให้รถเกี่ยวผ่านก็
นี่
ให้รถเกี่ยวใช่ถ้าผ่านก็รอดอย่างเงี้ย
คือผ่าน อ่า
ทำไมมาเอาค่าเขียวด้วยค่า
เคสนี้ครับผม
ฮะ
น่าจะเป็นเคสแรกของประเทศไทยเลยครับ ตกเตาถ่านครับผม
รถเกี่ยวตกเตาถ่าน
รถเกี่ยวตกเตาถ่าน
เจมาจากอำเภอเมือง
เสียวัด
เพชรบุรีครับ มาตกเตาถ่านที่อำเภอแคนดงครับ
เสียวัดอายเขาด้วยตกเตาถ่าน
โอ้โห ไม่สมศักดิ์ศรีเลยนะเจเนาะ
ตกบ่อยว่าตกเตาถ่าน โอ้ใช่ถ้าบัส ก็คือโยนก็หลอนกันแล้วนะ
จะขึ้นหรือยังนะเจ๊
ฮะ
จะขึ้นเทรลเลอร์แล้วบ่นั่น
ยังมันจะขึ้นเนเลอร์ถ่ายข้าวอยู่
เอาข้าวออกให้เขาก่อน
อ๋อปล่อยข้าวอยู่
จ้าข้าวติดไปตรงนู้นเลยไปถ่ายทำตรงนู้น
อ่ะเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นครับ
เออนั่นก็อย่าง
นี่ครับปล่อยข้าวครับผม
น้อยพอดี แล้วว่าจะไปได้หน่อยๆนะ
ปั่นข้าวใส่ถุงปุ๋ย เยอะไหมพี่
ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะ3 ลูก
3-4 ลูก อ๋อประมาณ 3-4 ลูก
ไปเลย
โอ้ ไปแล้ว2ครับ ลูกที่3ครับ กระสอบปุ๋ย
โอ้เหมือนเทลงพื้นเลย เด้ ตัวไหนเขา
โอ้หมดพอดี
หมดพอดี เด้โอ้ไหลมันเรื่อยสัน
นี่ ให้แกขยับมาตรงสะอาดแล้วก็กองไว้ตรงนี้ก็ได้
ตัวนั้นมันเหลือไหลตัวนี้มันเหลือไหลอยู่
อ๋อเหลือนิดนึง เอาละหมดแล้วครับ นี่เป็นทีมของ เจ้าบ้าน <laughs> ว่าจะใส่6 ล้อครับแต่ว่ามันน้อยเกินไปครับผม ก็เลยไม่ใส่ ฝั่งของรถเทรลเลอร์ครับ กลางบันไดรอแล้ว พี่สมคิดบอกไม่เอาแล้วติดลมแล้วไปดีกว่า เก็บอุ้มครับ บรรยากาศความมืด มีแต่แสงไฟที่มองเห็น ควันดำปีเลยครับ โอ้ถ้าเป็นตอนกลางวันนี่ ช็อตเด็ดแน่นอน ขับวนล้างแท็กก่อน นะครับ ตรงนาแปลงนี้นี่มีน้ำ ล้างโคลนที่โอบ ใบแท็กเอาไว้ อะไรพี่ โซ่กับสลิงครับ ฝาข้างเปิดโซ่ร่วง พี่ ถุงนั่นน่ะ โซ่หรืออะไรนั่นแหละมันร่วงลงมา เดี๋ยวลืมเด้อ ขึ้นเทรลเลอร์ครับ ขึ้นไปแล้วครับนิ่มมาก นิ่งสุดยอดเลยครับ เรียบร้อยครับปลอดภัย เก็บบันไดครับ
เนี่ย มันว่าของกล้วยกล้วยอะไรล่ะ
เรียบร้อย ไปแล้วเดินทางปลอดภัยครับเจ๊ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากจ้า
ขอให้เป็นหลุมนี้หลุมแรกแล้วก็หลุมสุดท้ายเจ๊ เกี่ยวข้าวก็ลื่นไหลครับผม นี่ทีมงาน ตามไป นี่ครับเจ้าของนาเอาข้าวกลับบ้าน
เกือบ
เอาไปตากเพื่อเอาไปขายป๋า
ดีตัวรถ ไม่ตามไม่ตาม
ไปตากบ่
โอ้ยบ่บอกกันเนาะไอ้พวกไอ้หน้าก็บ่มาก
ไปแล้วครับ
ว่า
ไปแล้วไป แล้วเจอกันใหม่ครับผม วันพรุ่งนี้จะไปโผล่ที่ไหนอย่าลืมกดติดตามเอาไว้ครับตี๋เล็กสายมันสวัสดีครับ